เรียกร้องความสนจีน
小小的人儿啊，风生水起呀，天天就爱穷开心呐，逍遥的魂儿啊，假不正经吧，嘻嘻哈哈我们穷开心。
เรียกร้องความสนจีน เราเรียกร้องให้คุณสนใจ แล้วคุณจะได้ใช้มันจริงๆครับสวัสดีครับวันนี้นะครับเรียกร้องความสนจีนขอเสนอคำว่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กั้นหมา เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยห้ามไป กั้นหมา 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 กั้นหมาใช้ในภาษาพูดเท่านั้นแปลว่าทำอะไรซึ่งความหมายจะเปลี่ยนไปตามน้ำเสียงที่ใช้พูด ในกรณีที่พูดด้วยอารมณ์ธรรมดาแค่ถามเฉยๆ เธอทำอะไรอยู่อ่ะ หนีจ่ายกั้นหมา หนี หนี เธอคุณจ่าย จ่าย กำลัง หนีจ่ายกั้นหมาเธอกำลังทำอะไรอยู่วะ หนีใจกั้นหมา
กินบักแง้วป่า
หนีใจกั้นหมา
ไปไฮ่ไปนา
หนีใจกั้นหมา
ไปเอาควายเข้าคอก
ใส่อารมณ์
你在干嘛？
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 โอ้ย
你在干嘛？
หนีกั้นหมา
你干嘛？
你在干嘛？
你在干嘛？
หนีกั้นหมา ทำอะไรของ คุณเนี่ย แค่นี้เองง่ายไหมง่าย แล้วพบกันใหม่กับเรียกร้องความสนจีนใจ
小小的人儿啊，风生水起呀，天天就爱穷开心呐，逍遥的魂儿啊，假不正经吧，嘻嘻哈哈我们穷开心。